เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย่านแต่พ่อควยกลมนั่นมาตีตะเลงลมลมบ่มีพาราเฮ้ย ถ้าบ่ฮักคอยส่งหนีคืน ถ้าบ่ฮักคอยส่งจะลิบคืนอย่ามาตกมาตื่นอีคอยมันสิยัง
สุสินีละนีเด้ออยู่นี่บ่แม่นบ่อนกินเหล้าได้ไปหาให้แม่เฮ็ดงานพุ่น
มึงก็พอลุกมาหาไอ้เวไอ้การแด้ นี่เจอแม่ปุกก็หาย อย่างงี้ละ
จักสิเฮอไปหาเฮ็ดเวกเฮ็ดการซิเลย แต่เบิ่งมาขี้นั้นไปไทยไปได้ฮอดพอเดิน มาบ่ได้จุ่มฮอดขารถซ้ำมา คันว่าพื้นเฮ็ดสวนมันก็ จักละได้พอส่ำเลย เพอทางพุ่นละอีบักแล้วก็ฮื้อพุ่นละอีราคามันปีนี้ก็ซิเลย โลสามพันนึง
เฮ้ยเขาปวดขี้เฮ้ย
โอ้หมอนี่มาส่งเครื่องส่งของโอ้ขี้โอ้
โอ้งานแรกมันก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาเลย
ไปไป
ไปแล้วละลาไปเห็นมานะ
ก็สิได้พี่เลอได้แต่ใบประกาศนั่นแหละมาติดฝาเฮินไว้เฮอเจ้าเบิ่ง เรียนจบมาก็หาเวเฮ็ดก็ยากอี นั่งรถมาก็ไม่เมยแหละยังสิถามนั้นถามนี้อยู่
เฮ้ย มานี่ดูตัวน่ะ มานี่ ตัวเห็นพี่แล้วบอกกินนี่นะ
ได้ไม่ได้เห็นเดี๋ยวได้
เฮาเว้าสิโตเห็นแล้วคือวันนี้เฮาเฮ็ด
โอ้นะไม่ได้เห็นนะ
เอาแบบนี้ไป ตัวจะได้บ่เงิน
โย่ว่าอย่าได้ทะเล
ถ้าตัวจะได้เงินนี่ตัวมาส่งคืนให้เฮาบ่จำเป็นต้องไปก้นมัน
เออน่า
บ่ต้องเฮ็ดเวได้เงินสบายพร้อม
ว้าเอายานตำรวจจับได้เฮ้ย
โอ้ย เบิดว่าต้นเผิ้งนี้มีแต่ที่เฮานี่แล้วใหญ่เพิ่นแล้วไปกล้าเฮ็ดพี่เลย
เออน่า
เออซั่นๆแหละเฮามื้อนอนคืนเบิ่งก่อนเด้อ
อืมลองเมื่อคืดเบิ่งไป
จะไปซิเลยอีก
ไปลินกับหมู่
มาฮอดก็ไปแล้วเด้อ
ถ้าตัวจะได้เงินนี่ตัวมาส่งคืนให้เฮาบ่จำเป็นต้องไปก้นมัน
เออน่า
บ่ต้องเฮ็ดเว
พอลูกหายเวการได้
ได้เงินสบายพร้อม
ที่เจอแม่ปุกก็หายอย่างนี้ละ
ตกเลยเลยเสนอเด้อลึกเลยนี่นะถามมือชมด้วยใจขนาดของเขาแบบบาปเลยอย่าไปนับเขาเอาไฟไปเผาคอฮ้อนปุดสิ
อืม
อือหือโตเฮ้ย
อืมไปน้ำกามันแข็ง
อืมน่ะ
อืม
แอดไปส้มโคเดี๋ยวนี้
อ่าโต
เออแล้วเฮ้ย
อ๋อ
ตกลง
ตกลงว่ะ
เออ
โอเคสามารถมามามานั่งกินดีกว่าก่อนนี่เฮ้ยยับมามอนี้ได้ไหม
กินเหล้ากันก่อนมา
ยับมา
หน้าเพิ่ง
อืม
ของแก้มก็มีได้เอิดนี่
อืมชิมอ่ะผักกระแทกนี่นะตอนหับไป ได้เลย
เสียบหอเจ้าเจ้า
นี่ตำเข้าไป เอ๊ะเอ๊ะ ลมใจจริงๆนั่งนิ่งแล้วก็ไม่สน เอา คนจนหน้ามนต์หักผู้สาวเท่เฮ้
เออพอ เออไปก็ดีนะ
หล่ามูนเลยคนรุ่นน้องอยู่บ้านนี่แหละสักมาแต่เห็นได้สามปีผู้ไปเห็นเลย
โอ้งามเนาะ
ก็คนก็พอเบิ่งอยู่เว้ย
เออ
คือว่าอะไรเขาไปเห็นเลยก็งามแน่แหละ อย่าไปโซนเจอคนงามนะ มานั่งกินเหล้าเตะฝุ่นคือเห่านี่ มันเหมาะสมแล้วมันมายก
เอามาเย็นมาสายเย็นมาเย็นมา
มามามาจอกนะ
สมแควเด้เห็นยังมา
เอาเฮ้ย คักหลายคักหลาย เอาเฮ้ย
เอา
เอาละ
มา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 
เฮ้ยไปที่มันนี่ดูนี่นี่มึงนี่แหละ ไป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  เอานี่ไปเอานี่นี่ เอานี่เลยเอาไป
โอ้ยเบิ่งติดเบิ่งดูนะ มันเป็นเถอะอ้าวติด ติดเบิ่งดู ได้บ่
บ่ได้
มันเมิดบ่ ก็ยังอยู่เด้อค่ะก็เติมมื้อเช้านี้
อืม
โอ้สิทันเมิด
เป็นไปเลยเนาะ
หากะครับมัน ติดเบิ่งติดเบิ่ง
รถเป็นไปเหรอ
ติดบ่ได้จักมันเป็นเพอขี่มาอยู่ดีๆก็ดับ
เบิ่งคอยเบิ่งเฮอซะ
เป็นไปเลยเนาะ
เบิ่งหัวเทศมันก่อน เห็นน้ำเทศมันตายปะ เออมันเป็นน้ำหัวเทน
สิเลอ
เฮ้ยพี่ฟ้าวแปลงรถอะนะซบหน้าซบตากันไปตายพี่เลย
โอ้
แห้งฟ้าวนี่
เออเออเออมึงแต่งแล้วเลยมึงตีมึงก่อนนี่ได้แล้ว
เออ
ได้เลย
ใจนะแม่
ขอบใจเด้อ
เออ
ไปเว้ยฮะ
ไปไปไป
เขาท่าอยู่เฮ้ย
ไปไป
จักยิ้มพี่เลยไปหิบขับรถไป
ไปไปไป
ลาเอ้ยน้ำเมิดแล้วไปตักน้ำตักในเลยเด้ออย่าไปลิ้นหลาย
เออเออไปอยู่ดอกเซอร์ปิ่นก็ดอกเอ้ยก็ไปตักผู้เดียวก็บ่ได้
ค่อยตักซอยปะ
เอาจะไปเพอ
มันมาเอาข้าวกระดาษเพื่ออีเมเห็นเจ้าตั้งน้ำนี้เลยมาตักซอย
เอออาซะตักเป็นอยู่บ่เนาะคันเฮ็ดคู่รูดนี่อีแม่เอาเป็นลูกเขยได้
โอ้ย โอ้ยเคยตักอยู่
ลองเบิ่งดูซะ
นี่
โอ้ได้เต็มคู่เลยค่อยมือก่อนเด้อซาขอบเจอเด้อ
แล้วค่อยห้ามมาเพื่อมา
เอาบ่ไปเอาผักกระเดาให้แม่บ่ซะ
เพราะอยากแหละมื้ออื่นค่อยจังมา
อันนี้บ่ผู้บ่าวมันน่ะตั้งแต่มาบ่อยู่เฮือนอยู่ซ่านไปลิ้นนำกันคู่มื้อคู่มื้อเอาบักอยู่เฮือนอยู่บ้านนี่บ่มีเวเฮ็ดงานทำนี่บ่
ອັນນ່າ ຫົວໜ້າເຮີມາຫານີ້ ມີເວະພີເດີ
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีตำรวจเข้ามา ปนเปนอยู่แถวบ้านต้นเผิ้งนี่ มันเฮ็ดให้ส่งเครื่องยากอยู่นี่ เวลากูส่งก็สู้ก็ ได้ลบต้องได้หลบหลีกตำรวจอยู่ ปกติมันบ่เคยมีตำรวจผู้ใดกล้าเข้ามาบ้านนี่นะ มึงไปเบิ่งเบิ่งว่า มันมีสายสืบบ่
โอ้ ข้อยคิดว่า สิเป็นญ้อนบักคลอเฮามานี่แหละ
ไผคือว่าคะเลาะ
แต่ชาวบ้านเขาเอิ้นนี่บักวัด
อืม
เป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่นี่แหละ มื้อนั้นแหละข้อยไปส่งเครื่องให้เขา อยู่หัวโขหั้น และพอดีบังเอิญมันย่างมาพอดี และมันเห็นนะ ข้อยก็เลยว่า อืม ย้านมันไปบอกผู้นั้นผู้นี้ ก็เลยว่า เออ ชวนเฮามาเฮ็ดนำ แต่ทีแรกมันก็บ่ได้สิเฮ็ดดอก ข้อยว่าว่าถ้ามึงเฮ็ดนี่มึงรวยไปตลอดชาติ มันก็เลยยินยอม
บักคะเลาะนี่คือคนใหม่แม่นบ่
แม่น
กูว่าแล้วมันต้องมีปัญหา บักนี้แน่นอนที่เป็นสายสืบ ที่ผ่านมามันก็บ่เคยมีตำรวจ เข้ามายุ่ง โตเฮ็ดอะไรก็ได้ไปจัดการมันซิ
โอเค และ สิเฮาจัดการแบบว่า ถึงขั้นตายเลยบ่หรือว่า เอาส่ำเลย
บ่เอาตายก็ได้ พอแต่สั่งสอนเอาหยอดน้ำข้าวต้มก็พอแล้ว บ่เยอะมันมา กล้าเฮ็ดกับวงกรแต่เฮาอีก เอ้ามีแต่ส่ำนี้แหละโตไปจัดการให้มันเรียบร้อย
โอเค โอเค เดี๋ยวสิสั่งคนไปจัดการ
มูน มูน
หมุนนะเลิกคือบ่ไปนำกันไม่ได้ไปนำกันบ่
บ่บ่ได้ไปนำกันใด ตั้งแต่มันมีผู้บ่าวนี่มันก็บ่ได้ไปหาเขาเลย
บักวัดน่ะบ่ละ
อืม
สมพอแล้วมื้อนี้ก็บ่เห็นหมดมื้อเลย
อืมคบเพิ่นก็บ่คบไปคบบักวัดอะนะเฮาก็ได้ยินเขาเว้าอยู่มันก็บ่ได้เป็นคนดีไปเลยเด้เอ้ยเฮาก็อย่าบอกมันอยู่ แต่ว่าเฮาก็ย้านเสียเจอหมู่นั่นแหละเฮาก็เลยบ่ได้เว้า
เอ้ยก็ได้ยินคนเว้าอยู่แบบนั้นนะ เดี๋ยวอีก สองสามมื้อนี้เอ้ยสิส่งไปอยู่สวรรค์แล้วเอาไปอยู่สวรรค์เอาเขา หนีจากกันคันเฮาคบกันไปแบบนี้มันมีได้ดอก
อืมแม่น
มื้ออื่นลงไปอยู่สวรรค์เด้อ
เอ้า คือเฮาไปเอ็ดเพ้อ เรียนก็หากะจบมานี่
ก็ไปแหล้วเนาะ บ่ได้เฮาคบกับบักวัด
เรื่องเรียนก็บังคับเราพอแรงนะ ยังมาบังคับเรื่องส่วนตัวเราอีก
ก็ญ้อนว่ากูหวังดีนั่นแหละกูจั่งบอกนะ มักบ่ผู้บ่าวแบบนี้นะ อนาคตบ่ได้มี ต่อไปก็จักสิติดคุกจักสิถูกจับมื้อเลอ เฮ็ดแนวผิดกฎหมาย มึงรู้บ่อยู่บ้านนี่น่ะ เขาพากันเว้าพื้นแซวๆน่ะ มักบ่คนแบบนั้นน่ะ ที่เอื้อยเฮ็ดซุมื้อนี้ก็ที่เอื้อยบอกเอื้อยสอนซุมื้อนี้ก็เพื่ออนาคตของเจ้าทั้งหมดนั่นแหละ เพราะว่าครอบครัวเราก็มีกันอยู่แต่ส่ำนี้ แล้วเลยก็เฮาไปมื้ออื่นน่ะ มื้อแลงก็ไปเก็บเสื้อผ้า มื้ออื่นก็ไป เดี๋ยวเอื้อยสิไปส่ง
มัด บางทีข้อยอาจสิได้ไปอยู่สวรรค์
เจ้าคือได้ไป
เพราะว่าเอื้อยมะลิเลาให้ไปอยู่พู้น อยู่นำน้าสาว
เจ้าบ่ไปบ่ได้บ่
คันอยู่ก็คบกันบ่ได้ เอื้อยลีเลาบ่ให้เราคบกัน เจ้ามักข้อยอีหลีบ่ เจ้ามักข้อยอีหลีบ่
มัก
มักเราไปอยู่สวรรค์นำกัน ได้บ่
เออ คิดเบิ่งก่อน เพราะว่าเวียกอยู่บ้านพี่ก็อย่าเฮ็ดแหน่หั้นนะ ไปส่งเครื่องให้เขา ย้านหัวหน้าหาย
เขิง เขิงพีเลย มันแม่นบ่แบบได้ยินชาว ชาวบ้านเขาเว้า แม่นความจริงบ่ที่ชาวบ้านเขาเว้า
แม่นเดะ
คันเจ้ารักข้อยแท้ เจ้าอย่าเฮ็ดได้บ่ แล้วเราไปอยู่นำกัน
อืม ได้ แล้วสิขอเฮ็ดเทื่อนี้เทื่อสุดท้าย เราได้เงินแล้วเราสิหนีไปอยู่นำกัน
สัญญาเด้อ
สัญญา เฮ้ย เฮามีแนวสิเว้า
อืม
เรื่องไปส่งของ
ว้าวพี่เหรอ
เฮาว่าเฮาเยียวยา เฮาจะส่งเธอนี่แหละเป็นเธอสุดท้ายแล้วเฮาสิหนีไปอยู่นำผู้สาวเฮา
โตคือดีแล้วบ่
เออ ดีแหละ
ถ้าโตคือดีแล้วก็ตามแต่โตแหละ แต่ว่าความปลอดภัยของโตนี้ เฮาบ่รับประกันได้
เป็นแนวเลอ
ก็มันแล้วแต่โตแหล้วโตเลอะในเมื่อเมื่อก่อนนี้โตเฮามาเฮ็ดนำเฮา เฮาปกครองโตคุ้มครองโต บัดนี้โตย้าแล้วเฮาก็เลยว่าแล้วแต่โต บ่รับประกันความปลอดภัยให้โตได้
โย
อืม
โยว่าแนวนั้นก็แนวเลอก็มันเป็นแหล้วเนาะ เฮาอยู่นี่มันอยู่นำผู้สาวเฮาเด้
แล้วแต่โตแล้วซะ โตไปสั่งสอนมันซะ สิเฮ็ดแนวเลอก็ได้บ่ให้มันตาย
เฮ้ยหมอนี่นะ
เฮ้ยมันตายแล้วเลยแยกย้ายเฮ้ย
ว้าเอายานตำรวจจับได้เฮ้ย
โอ้ยเบิดบ้านต้นเผิ้งนี่มีแต่ที่เฮานี่แหล้วใหญ่เพิ่นแล้วก็กล้าเฮ็ดเลย
เออนะ
เผลอโทรมาวะอ๋อมูนฮัลโหล
สันไช มึงอยู่เรือนบ่ ไปเบิ่งผู้บ่าวกูคะแด่ คือโทรบ่ติดเลย
อืมอืมอืมกูเฮ็ดเวะแล้วแล้วกูสิไปเบิ่งเฮอ
คันเจ้าฮักข้อยแท้ เจ้าอย่าเฮ็ดได้บ่ แล้วเราไปอยู่นำกัน
อืม ได้ น้าสิขอเฮ็ดเทื่อนี้เทื่อสุดท้าย ให้เราได้เงินแล้วเราสิหนีไปอยู่นำกัน
สัญญาเด้อ
สัญญา
โทรดีบ่วะโทรแล้วนะเดี๋ยวเริ่มมันก็ยังสิรู้จักอยู่ดีฮัลโหลมูนมึงตั้งใจฟังกูดีๆเด้อบักวัดน่ะมันตายแล้วใดมันถูกวัยรุ่นซ้อมอยู่ทางเข้าบ้านพู้นเขาหากะเห็นศพมึงทำใจดีๆเด้อฮัลโหลฮัลโหลมูน
ขอเฮ็ดเทื่อนี้เทื่อสุดท้าย ให้เราได้เงินแล้วเราสิหนีไปอยู่นำกัน
สัญญาเด้อ
สัญญา
ตักเป็นอยู่บ่เนาะคันเฮ็ดคู่รูดนี่อีแม่เอาเป็นลูกเขยได้
โอ้ย โอ้ย เคยตักอยู่
ลองเบิ่งดูซะ
นี่
ได้เต็มคู่เลย
เจ้ามักข้อยอีหลีบ่
มา
มักเราไปอยู่สวรรค์นำกัน